สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี หล่าอุ๋งอิ๋ง พี่น้อง มื้อนี้เกิดหยังขึ้นอยู่บ้านอีหล่าอุ๋งอิ๋งพี่น้อง เห็นแล้วเห็นบอเห็นเอ่อเห็นหยังบอครับพี่น้อง โอ้ยดีใจเนาะครับพี่น้องเนาะดีใจ ก่อนอื่นเฮากับไม่แบบมีแต่ความดีใจภูมิใจกับอีหล่าอุ๋งอิ๋งเนาะพี่น้องเนาะคือแบบว่ามีคนฮักคนแพงหลายอีหลีครับพี่น้องสุดยอดอีหลี นี่ก็เข้าปีที่สามแล้วก็คนยังฮักคือเก่าครับพี่น้องว่าง่ายๆก็คือหายากเลยครับพี่น้องคนที่สิมาฮักหาแพงอีหล่าแบบนี้ที่ฮักมาแพงคนที่โด่งดังมาแบบแบบนี้ตลอดสามปี เพราะว่าปกติแล้วก็ถือว่าปีเดียวก็ถือว่าหลายแล้วครับพี่น้องแต่อีหล่าเฮาเนี่ยสามปีแล้วที่โด่งดังมาแต่ก็ยังฮักยังแพงคือเก่าเป็นซุปเปอร์ซุปเปอร์สตาร์ในประเทศไทยเลยก็ได้ว่าได้ครับพี่น้องนะ ก็คือเอาง่ายๆมื้อนี้ก็เฮาก็ไปเห็นว่าพื้นที่ในบ้านอีหล่านะครับพี่น้อง เห็นแล้วดีใจครับพี่น้อง ดีใจ ดีใจเห็นหยังเป็นหยังถึงดีใจครับพี่น้อง ก็คือเห็นแม่หน่อย เคลียร์พื้นที่ แบบเท เป็นเทปูนเทแบบว่าให้พื้นที่มันดูดีดูกว้างขึ้น ดูเพื่ออหยังครับพี่น้อง เพื่อต้อนรับ เอฟ ซี อีหล่าอุ๋งอิ๋งครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่สิมาหามื้อวันที่สามสิบตุลาเนี่ยครับพี่น้องเนาะโอ้บอกไปแล้วครับผมก็เสียดายครับพี่น้องเนาะผมก็เสียดายว่าถ้าเบิ่งว่าผมสิได้ไปบ่ผมก็เสียดายอยากไปครับพี่น้องอยากไป แต่โอกาสมันก็เรื่องเงินเรื่องทองล่ะครับพี่น้อง แต่บ่เป็นหยังครับพี่น้องเฮาก็ให้กำลังใจเป็นเฮ็ดบุญไปในแบบว่า กับอีหล่าแบบ นี่ก็ได้ครับพี่น้องบ่จะบ่จำเป็นต้องได้ไปก็ได้ครับพี่น้องเพื่อเพราะว่าเมื่อเฮา มีภาระมีหยังต้องเฮ็ดก็เลยอาจไปบ่ได้จังซี่นะพี่น้องเนาะเฮาก็ต้องขอโทษอภัย เอฟ ซี ทุกคนที่บ่ได้ไปนำในงานนี้นะครับพี่น้องเนาะ ถามว่าอยากไปบ่อยากไปครับพี่น้องอยากไปอยากไปอีหลีครับพี่น้องอยากไปคักอยากไปจนแบบว่าจักสิบอกจังไดบอกบ่ถือคือกันครับพี่น้องเพราะว่าเฮาก็ฮู้จักอีหล่าอุ๋งอิ๋งฮู้จักแม่น้อยฮู้จักพ่อเอกอยู่ในกลุ่มอยู่แล้วทักทายกันอยู่แล้วเพียงแต่ว่ามีผมคนเดียวนี่แหละครับพี่น้องที่บ่ค่อยมีโอกาสได้ไปเท่าใดก็มีโอกาสได้ไปตั้งแต่พู้นตั้งแต่ขึ้นบ้านใหม่เนาะตั้งแต่นั้นมาก็บ่ค่อยมีโอกาสได้ไปเท่าใดครับพี่น้องเพราะว่ามัน คนเฮามันก็แตกต่างกันเนาะพี่น้องเนาะ มันก็ลำบากแตกต่างกันนี่แหละครับพี่น้องก็เอาง่ายๆคือเฮาเห็นนี่เห็นว่าแม่หน่อยเนี่ยสั่ง เออศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับพี่น้องเคลียร์พื้นที่ เคลียร์พื้นที่เทปูนสิเทปูนบงไหนที่แบบว่ามันแคบบงไหนที่เนี่ยเฮ็ดเทปูนเพื่อให้มันกว้างขึ้นเพื่อให้มันดูดีขึ้นนี่พี่น้องละว่าแล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะก็เฮ็ดให้พื้นที่ตรงนั้นน่ะมันกว้างดูดี แต่ ว่าง่ายๆก็เฮ็ดหยังก็ง่ายขึ้นนะครับพี่น้องเนาะเพราะว่ามันบ่ได้แล้วก็เคลียร์พื้นที่หน้าบ้านอีกนะครับพี่น้องเนาะบ้านให้มัน ตอนนี้มันก็เกิดเหตุการณ์ก็คือฝนตกนะครับพี่น้องเนาะเกิดเหตุฝนตกมันก็เละกำลังเฮ็ดอยู่สิคิดว่ามื้อนี้ก็คงเคลียร์หลายครับพี่น้องเพราะว่า ไอ้ ไอ้ศรีสะเกษสร้างบ้านเอารถ ไอ้แมคโครมาจังซี่เนาะพี่น้องมาเคลียร์มาหยังนี่นะเพิ่นแล้วก็ไอ้สถานที่ที่ เฮ็ดที่สิขายของหรือว่าต้อนรับ เอฟ ซี ก็ใกล้เสร็จแล้วคิดว่าน่าสิเสร็จทัน ไอ้สามสิบเนี่ยพี่น้องอาน่าสิเสร็จทันผมว่าเสร็จทันล่ะครับพี่น้องเห็นแล้วก็โอ้ ดีใจภูมิใจครับพี่น้องคือว่าง่ายๆก็คือแม่หน่อยเนี่ยบ่ลืมครับพี่น้องบ่ลืมที่พักที่คอยอยู่ของ เอฟ ซี ที่ไปหาแม่หน่อยบ่เคยที่สิแบบว่าสิ เอ เฮ็ดแบบให้ เอฟ ซี แบบ เอ จังใดล่ะคือมันดีนะครับเพิ่นให้เห็นเห็นแม่หน่อยเฮ็ดแล้วมันดีเห็นเป็นหน่อยให้ทักทายแต่ละมื้อที่เห็นอยู่สู่หม่องที่เฮาไปนี่เฮามีความสุขครับพี่น้องที่เห็นแม่หน่อยเว้ากับเฮา เว้าจาเว้าหยังโดยที่บ่ได้แยกแยะว่าเจ้าของมีตังค์แล้วรวยแล้วแต่ก็ยังแบบว่าฮักเฮาคือเก่าถึงเฮาสิบ่มีตังค์หรือเฮามีตังค์น้อยจังใดก็บ่เคยแยกแยะครับพี่น้องก็ยังเป็น เอฟ ซี ตัวยงคือเก่าตัวยง เอฟ ซี อีหละคือเก่าจังซี่ไม่ว่าแต่ไผก็ตามพี่น้องพี่น้องอีหละเฮาก็ ยังฮักยังแพงทุกคนครับพี่น้องแล้ว เอฟ ซี สู้หม่องสู้บอลที่ไปที่หละไปนะครับพี่น้องเนาะโอ้ยหลายคักครับพี่น้องหลายคักหลายหม่องที่หละไปนี่มีแต่คนฮักคนแพงอีหละ แล้วก็แห่งมีตอนนี้แห่งมี ถ่ายทำละครนำน้องพี่น้องเนาะไอ้มีละครในช่องวันของอีหลานำสิทุกคนก็เข้าไปเบิ่งจนแบบว่าให้มัน ติดเทรนด์แบบติดเอ ไอ้เรตติ้งนะครับพี่น้องติดเรตติ้งถึงระดับหนึ่งในประเทศไทยเลยครับพี่น้องโอ้โหสุดยอดสุดยอดอีหลีครับพี่น้องแล้วก็อีมื้อนี้อีหลาก็สิอยู่บ้านเนาะมื้ออื่นอีหลาก็อยู่อีกแล้วก็มื้อวันที่หกที่เจ็ดที่เจ็ดก็อีหลาสิไปยโสเนาะพี่น้องเนาะยโสพุ่นน่ะเอ่อคงรออีก สิไปเบิ่งเห็นนี่ล่ะเห็นคลิปอีหลาอีกอะล่ะพุ่นละยโสหรือผมเชื่อว่า เอฟ ซี รับยโสเนี่ยล่อล่อล่ออีหลาแท้ครับพี่น้องทุกคนถามมาเบิ่งแท้ครับพี่น้องอ่ะคนเนี่ยก็สิงอะญะอีครับพี่น้องแม้ช่วงนี้อีหลาไปมองใดก็ตามพี่น้องโอ้ยดีใจดีใจครับอีหลาแบบ มีแต่คนฮักคนแพงมีแต่คน อยากมาหามีแต่คนแบบว่าแห่งเห็นเมื่อคืนน่ะพี่น้องเห็นบ่ไออายุแปดสิบเนี่ยขึ้นรถเข็นมาเนี่ยโอ้โห เห็นแล้วก็ภูมิใจนะพี่น้องเนาะภูมิใจเนาะที่มีคนมาฮักมาแพงอีหลาเฮาที่เฮาได้ติดตามที่เฮาได้เบิ่งได้แย่งที่เฮาได้ คือได้เป็น เอฟ ซี ส่วนหนึ่งของ เอฟ ซี ของอีหล่าว่าซั่นเนาะอีกส่วนหนึ่งของ เอฟ ซี อีหล่าน่ะที่เฮาได้เป็นส่วนหนึ่งในนั้นที่เฮาได้ใกล้ชิดอีหล่าได้ไปไสก็ได้เข้าไปหาอีหล่าอยู่ใกล้ อยู่แบบว่าคุยกันได้ครับพี่น้องเนาะเห็นแล้วก็ เอาง่ายๆเนี่ยมีแต่ความฮักมีแต่ความแพงมีแต่ความดีใจ เอฟ ซี ทุกคนนี่ฮักกันครับพี่น้องฮักกันบ่เคยแยกแยะบ่เคยว่าเจ้ามาหน่อยมาบ่มาหลายสิแห่งผมนี่หลายคนสิจำผมได้หลายคนสิยกมือ ไหว้ผมผมเลยดีใจครับพี่น้องดีใจที่แบบ เอฟ ซี ใหม่ๆที่มาน่ะถึงเขาหูเลยว่าผมนี่มาอยู่ตรงนี้ดนแล้วเพียงแต่ว่าผมบ่มีเวลาไปคือเขานี่แหละครับพี่น้องเห็นหลายคนที่แบบว่าไอ้ ไอ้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 น้องน้องคนนี้อีกคนหนึ่งครับพี่น้องไอ้ อิหยังอ่ะช่อง เฮ็ดช่องใหม่บ่น่าเชื่อครับพี่น้อง ยอมรับว่าคนติดตามหลายคนไปเบิ่งหลายครับพี่น้องไอ้ อิหยังนะผมก็จำบ่ได้ แต่ผมติดตามเขาไว้ดีแหละครับติดตามไว้แหละครับพี่น้องติดตามไว้แหละคือในกลุ่มนั่นแหละในกลุ่มเขามาใหม่ในในกลุ่มที่เขามาใหม่ในกลุ่ม บ้านบ้านอีกบ้านหนึ่งของ กลุ่มน้อยๆนะผมอยู่ในกลุ่มแบบว่าบ้านฮักหรือว่าในในกลุ่มที่อีกส่วนหนึ่งของ บ้านฮักนะครับพี่น้องที่เห็นอยู่เรื่อยๆแหละครับพี่น้องทุกคนเห็นผมนี่ก็โอ้โหผมดีใจครับพี่น้องเห็นเขายกมือไหว้ผมกันนั่นแหละทักทายผมกันนั่นแหละโอ้โห ผมปลื้มครับพี่น้อง ว่าสิว่าเฮารุ่นแรกก็ได้ครับพี่น้องที่เข้าไปตรงนั้นเพราะว่าหยังเพียงแต่ว่าเฮาบ่ได้ ไปบ่อยไปดุแค่นั้นแหละเฮาไปตอนนั้นก็แรกๆผมก็ไปเจอก็คือ ไปเจออยู่ประมาณ สองสาม คนครับพี่น้อง ตอนนั้นยังบ่มีบ้านยังบ่มีบ้านเลยครับพี่น้องยังไม่มีบ้านฮักยังบ่มีหยังเลยครับพี่น้องนั่นตอนผมไปแรกๆอ่ะผมก็คือยังบ่มีบ้านฮักเฮาก็สิฮู้จักกันอยู่ประมาณ สองสาม คนนะครับตอนนั้นสอง สองสามคนที่ติดตามอีหล่าอยู่ตอนนั้นครับพี่น้องเนาะก็เลยได้จำกันได้เป็นกลุ่มแล้วก็อีกคนแรกที่เฮาได้เห็นก็คือ พ่ออาชิตะเนี่ยครับพี่น้องพ่ออาชิตะเข้าไปก่อนแล้วแต่เพียงแต่ว่ามันบ่ทันมีบ้านฮักขนาดนั้นนะพี่น้องเนาะแล้วก็พ่ออาชิตะแล้วก็ไอ้ มาเจอหมอยุทธอ่าหมอยุทธนี่เจออยู่แล้วแล้วก็อีกหมอนึงก็ ไอ้หมอวุฒิสินะพี่น้องเนาะก็เคยเจอกันติดอันนั้นติดติดต่อกันอยู่เรื่อยเห็นกันอยู่เรื่อยสิทักทายกันอยู่เรื่อยเห็นกันสิมันนี่เนี่ยดีใจครับดีใจครับที่ได้ฮักได้แพงกันครับพี่น้องจังใดก็ตามครับพี่น้องก็ทุกคนก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแท็กซี่หลงทางให้แน่เด้อครับพี่น้องมื้อนี้บ่มีหยังหลายครับมันเจ็บแขวนำครับเนี่ยก็เลยทนเว้าแค่นี้ละมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับ เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี หลายมื้อนี้ติดตามยังสวัสดีครับ โอ้ย